วันนี้หัวข้อเรื่องที่ว่าเขาคิดถึงเราไหมนะคะ คนไหนนะคะที่อยากจะรู้ว่าคนที่เราแอบชอบหรือคนรักเราเนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดถึงเราไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะ เลือกกองค่ะใบที่1ใบที่2ใบที่3นะคะ เลือกใหม่ค่ะใบที่1ใบที่2ใบที่3นะคะ โอเคจำกันด้วยนะคะว่าเลือกกองไหนนะคะ เรามาดูซิคะว่ากองที่1เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราไหมกองที่1เขาคิดถึงเราไหม โอ้ยตายแล้วเขาคิดถึงนะกองที่1เขาคิดถึงนะคะเขาคิดถึงแหละนะคะถึงแม้จะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักมากมายแค่ไหนเขาคิดถึงเรามากเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีอะคิดถึงอะแต่ไม่อยากไปง้ออะ รอให้เราไปง้อเขาไปง้อเขาเลยนะคะดีใจด้วยนะคะกับกองที่1ค่ะกองที่2ค่ะเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราไหมทำไมทะเลาะกันบ่อยจังเลยเนี่ยถามว่าเขาคิดถึงเราไหมคิดถึงสิดีใจด้วยกับกองนี้นะว่าเขาคิดถึงเราไหมอ่ะ กองที่2นะคะบอกเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเราเป็นคนชอบออกคำสั่งมากทำให้เขากับเราทะเลาะกันนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากขึ้นเป็นใหญ่บ้างเข้าใจเขาบ้างอยากเท่าเทียมกับเราอยากเขาเรียกว่าอยากทัดเทียมกับเราเขาคิดถึงค่ะเขาอยากติดต่อมาเขาอยากให้เราดีกับเขาบ้างแบบอย่าว่าเขาเยอะอย่าติเขาเยอะอย่าจับผิดเขาเยอะนะคะดีใจด้วยจ้ะมากองที่3ค่ะเขาคิดถึงเราไหม นะคะ กองที่3บอกว่าเขาคิดถึงเราไหมเขาก็คิดถึงค่ะแต่เป็นคิดถึงในรูปแบบที่ว่าก็ดีเหมือนกันแหละต่างคนต่างอยู่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนขอใช้อิสระแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขากลับมาถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแต่เขารู้สึกสบายใจมากกว่าถึงคิดถึงเขาก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่บ้างก็ดีนะคะฉะนั้นอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดหัวใจและกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าคุณได้คำตอบไหนนะคะแม่หมออยากรู้ว่าใครได้อะไรบ้างนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ